ประเทศเมียนมานะครับเป็นขุมทรัพย์ทองนะครับของการขายออนไลน์เลยนะตอนนี้ ไปและขายดี ของประเทศพม่าเนี่ยมีประชากรถึง ห้าสิบสาม ล้านคนมีโรงงานที่ผลิตพวกสกินแคร์พวกอาหารเสริมเนี่ยค่อนข้างน้อย สวัสดีครับผมแซมโชตินินจิตรัศรันเกียรตินะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกเลยว่าในเรื่องของการขายออนไลน์ที่ประเทศพม่านะครับผมพูดได้เลยนะว่าประเทศพม่าเนี่ยครับเป็นประเทศที่ตอนนี้เป็นขุมทรัพย์นะครับสำคัญเลยในการขายออนไลน์ที่ ซี แอล เอ็ม วี นะครับว่าทำไมเนี่ยประเทศพม่าเนี่ยถึงเป็นขุมทรัพย์เพราะว่าง่ายๆเลยไปแล้วขายดีง่ายๆเลยนะครับไปแล้วขายดีแต่มันมีเหตุผลครับว่าทำไมถึงขายดีทำไมถึง เราเอาสินค้าออนไลน์แล้วเนี่ย ไปแล้วมันปังแน่นอนนะครับ ต้องบอกงี้นะครับในส่วนของประเทศพม่าเนี่ยมีประชากรถึง ห้าสิบสาม ล้านคนนะครับประชากรขนาดนี้เนี่ยมันเทียบเท่ากับ ไล่เรียกกับประเทศไทยเลยนะครับประเทศพม่าเนี่ยมี ห้าสิบสาม ล้านคนซึ่งอยู่ในช่วงของวัยรุ่นเยอะมากนะครับในช่วงของวัยรุ่นเนี่ยเยอะมากนะครับ แค่เพียงแค่เมืองย่างกุ้งเมืองเดียวเนี่ยก็สิบกว่าล้านแล้วครับ ในย่างกุ้งเมืองหลวงนะครับเป็นเมืองหลวงเก่าต้องพูดคำนี้เมืองหลวงเก่าเนี่ยประมาณสิบกว่าล้านแล้วฉะนั้นนะครับการขายออนไลน์เนี่ยมันก็จะขายค่อนข้างง่ายการขนส่งก็ง่ายเพราะว่าแค่ย่างกุ้งก็สิบล้านแล้วเนี่ยเรายิง ad แค่คุมแค่ย่างกุ้งก็อยู่ได้เป็นปีๆละ นะครับทีนี้มีอะไรอีกนะครับประเทศพม่าเนี่ยเขาไปยาก ดังนั้นนะครับ มันจึงทำให้ คนที่ไปขายออนไลน์ น้อย กว่าที่ประเทศอื่น นะครับถ้ายกตัวอย่างเช่นประเทศลาว ก็ได้เลยข้ามได้เลยเพราะอะไรครับประเทศพม่าในเรื่องของการขนส่งในเรื่องของภาษานะครับฉะนั้นนะมันก็เลยไปยากขึ้นนะครับ แต่ในส่วนนี้ครับคำว่าไปยากเนี่ยเป็นโอกาสสำหรับคนที่ พร้อมนะครับเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีอุปกรณ์พร้อมนะครับ แล้วก็ประเทศพม่าเนี่ยครับ มีบริษัทหรือว่ามีโรงงานที่ผลิตพวก skincare supplement ทั้งหลายพวกอาหารเสริมเนี่ยค่อนข้างน้อยน้อยถึงน้อยมากไม่เหมือนประเทศไทยนะประเทศตอนประเทศไทยตอนนี้โรงงานเยอะมากนะครับฉะนั้น สินค้าเนี่ยมันก็มีแบรนด์ที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยน้อยกว่าประเทศไทยเยอะมากจึงเป็นช่องว่างในการที่เราเข้าไปทำการตลาดสินค้านั้นได้ อีกข้อหนึ่งครับที่ผมสัมผัสได้คือคนพม่าเองยิง ad ในประเทศเองน้อยมีเจ้าของแบรนด์ที่เกิดขึ้นไหมมีครับในประเทศพม่ามีเจ้าของแบรนด์มีแบรนด์สินค้าทั้งเล็กกลางใหญ่มีเกิดขึ้นแต่ในเรื่องของปริมาณนะครับน้อยและการทำโฆษณาเขาไม่ค่อยทำกันไม่ค่อยยิง ad โฆษณากันอาจจะมองว่าค่าโฆษณา Facebook มันแพงแต่ในประเทศไทยเนี่ยต้องทำเลยถูกไหมครับต้องทำโฆษณา Facebook ยิง ad โฆษณาเลยฉะนั้นนะครับมันมีส่วน gap ตรงนี้ที่เขาไม่ทำการตลาดเนี่ยเราเข้าไปเสียบได้ นะครับ Facebook เนี่ยเขาประมูลเขาประมูลผลในการโชว์เนี่ยมาจากการประมูลแข่งกันนะครับฉะนั้นแบรนด์ใหญ่มันก็จะโชว์บ่อยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเราไม่มีใครมาประมูลสู้ สินค้าเราแบนเนอร์เรามันก็จะโชว์บ่อย นะครับง่ายๆเลยครับ ยิง ad หนึ่งพัน บาทการโชว์คูณสิบเลยครับจากไทยพม่านะครับโชว์ในไทยอาจจะอยู่ที่ สี่พัน ห้าพัน นะครับโชว์ในพม่าเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น แค่นี้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำ ad โฆษณาแล้วก็เจอ ข้อถัดไปนะครับก็คือในเรื่องของ ขนส่งนะครับระบบการขนส่งของที่พม่าเริ่มดีขึ้นแล้วจากสมัยก่อนนะครับคือเริ่มมีการเก็บปลายทางเริ่มมี ทุกอย่างที่พร้อมที่จะให้คุณเนี่ย ไปขายออนไลน์ได้แล้วแต่ถ้าสมัยก่อนสักห้าปีสี่ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะลำบากนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกได้คือคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเรื่องของกำลังซื้อของคนพม่าจริงๆแล้วเนี่ยคนพม่าเนี่ยมีกำลังซื้อที่จะซื้อสินค้าได้อยู่แล้วแต่เพียงแค่เราอาจจะมองว่าเออเขาประเทศกำลังพัฒนานะรายได้เขาน้อยฐานเงินเดือนเขาน้อยเขาจะซื้อได้ไหมมันคือเหมือนที่ประเทศลาวเลยครับถ้าสินค้าคุณดีสินค้าคุณมีการนำเสนอได้ดี ขายได้แน่นอนครับเขามีกำลังซื้อแล้วเขาอยากที่จะซื้อด้วย นะครับนี่คือขุมทรัพย์ผมต้องบอกเลยครับมันเป็นขุมทรัพย์สำคัญเลยของ ซี แอล วี นะครับพม่าห้าสิบสามล้านคนเราสามารถไปหารายได้จากการขายออนไลน์ที่ประเทศพม่าได้แบบง่ายมากนะครับนะครับผมแซมโชตินินนะครับถ้ามีใครไม่เข้าใจหรือติดปัญหาเรื่องการขายออนไลน์ที่ ซี แอล วี ไงเนี่ยสามารถติดต่อหาผมได้หรือทางเพจผมได้เลยจะมีน้องๆ call center คอยให้คำแนะนำและให้ข้อมูลนะครับถ้าสนใจที่อยากไปตีตลาดที่ ซี แอล เอ็ม วี นะครับสวัสดีครับ